กัดยังวะ โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผมกับ FIELD PT นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกมRoblox ครับผมอยู่ใน map ของคนไทยนะผมเป็น map เพิ่ม map อะไรไม่รู้จำไม่ได้นะฮะ อันนี้ผมจะมาขับรถคันนี้นะครับเป็น Toyota Fortuner Legender นะครับผม เป็นของคนไทยทำเองเลยนะครับผม เริ่มจากเดี๋ยวเปิดไฟก่อนอื่นผมขอเปิดไฟให้หมดเลยแล้วกัน เปิดไฟเปิดไฟ เปิดไฟ แสงอาจจะจ้าๆหน่อยนะ แสงมันจะจ้าหน่อยนะอันนี้จะเป็นไฟแบบ Dual Projector นะจะเป็นนี้ไฟต่ำอันนี้จะเป็นไฟสูงอันนี้ไฟตัดหมอกอันนี้เปิดได้นะ แต่รู้สึกว่าไฟเลี้ยวมันจะต่ำเกินต่ำไปไหม แต่อันนี้เข้าใจนะเข้าใจคนออกแบบนะ อันนี้ไฟเลี้ยวนะ นี่เป็นกล้อง ไฟเลี้ยวนะนี่ แบบเป็นเส้นแบบไฟเส้นอะวิ่งวิ่งอยู่เขาเรียกว่า sequential เนาะ นี่ก็เป็นไฟถอยหลังนะอันนี้มีคำว่า Legender อันนี้ Fortuner อันนี้โลโก้ Toyota นี่ไฟเบรกดวงที่3นะ เลยผ่าน <laughs> ตกใจ ไปเดี๋ยว ไปกันเลย เดี๋ยวปิด ไปแค่นี้แล้วกัน เดี๋ยว ขับเป็นเกียร์แมนนวลแล้วกัน ไม่รู้ผมมันจะแหลกเปล่านะถ้าเกิดแหลกก็อัดใหม่นะ เดี๋ยวไป ดูว่าแมปนี้มีอะไรกันบ้างนะครับผม จริงๆผมอ่านไปรอบหนึ่งแล้วนะแต่ว่าผมอัดใน OBS ไอ คลิปที่ผมอัดไอที่ไม่ได้ลงก็คือผมอัดใน OBS แล้วรู้สึกว่ามันแหลกเกินนะฮะ ก็เลยลองอัดนี้ว่าจะแหลกไหมถ้าเกิดแหลกก็ ไม่อัดเลยดีกว่า เฮ้ยแต่โชค ไม่รู้สึกว่า โชคมันดีเปล่า หรือผมขับผิดเลนวะ มันน่าจะขับผิดเลน ถูกเลยแล้วมั้ง นี่ถึงแล้วนะครับผม ไฟเลี้ยวก่อนนะ ไฟเลี้ยวซ้ายนะ โอ้มีดีแม็กไว้ โอ้ย ก่อนแล้วก่อนมัน โอ้ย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  GTR ขับรถชนละ GTR ขับชนละ จริงมันมีคันนี้มีป้ายนะแต่ว่า แต่ไม่รู้มันไม่ขึ้นก็เลย เนี่ยอันนี้ดีแม็กนะ โอ้ย มีเวลาที่คือมา เดี๋ยว มา เฮ้ยเอาไปร้านเนี่ยเหรอ เป็น D-Max นะถ้าใครอยากให้ผมรีวิว D-Max ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ นี่เป็นยา อะไรเยอะแยะมากมายนะ เนี่ยจะมีรถหลายแบบเลยนะฮะแต่ผมไม่เตะกัน ว่าผมจะรีวิวคันนี้ก่อนนะ มาลองอัตราเร่งกันว่าเป็นยังไงนะ มาพร้อมนะเดี๋ยวขอเบรกกัน เบิร์นก่อนเบิร์นก่อน3 2 1โอ้ โอ้ โอ้ โอ้มีแวว300นะ <laughs> มีแน่แต่ว่าผมขอถอยก่อน ผม เรา มีแววนะแต่ว่า ผมขอไม่ขึ้นสะพานแล้วกัน เดินน้ำมันหน่อยแล้วกัน ปั๊มบางจาก ไม่รู้เสียงเกมดังเปล่านะอันนี้ผมอ่านมันเช็คซาวด้วย มาคลิปปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ เฮ้ย เดี๋ยว มา นี่ตอนปิดนะ มา แป๊บนึงนะ มีอันนี้รุ่นอะไรวะเนี่ย AE86 ป่ะนี่ แต่ไม่อยู่ในศูนย์อีซูได้ไงงง มา น่าจะมีคลิปน่าจะ มีเพียงเท่านี้กันแล้วเนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับอย่าให้ผมรีวิว รถในแมปนี้นะก็อย่าลืมวางคอมเมนต์ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับเจอกันนะครับ